นะเช้าสุดกี่โมง
6 โมงเช้า6 7 8
6 7 8
แล้วตอนนี้กี่โมง
อ่ะเดี๋ยวจับเลยจะได้จะไหม
8 8 8สาธุ
ตอนนี้ตี 1:15
8
ภูแล้ว
อย่าเพิ่ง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 
เบนซ์
เบนกาฟิล
เบนซ์กาฟิลอ่ะ
8เถอะไหว้ละ8
แล้วก็ท็อป 10 นัด
ใบเดียวนะ มีกี่ใบ
บุญกุศลที่เคยทำมาซะ
เบนซ์กาฟิล
บุญกุศลที่เคยทำ
ไม่มี
มึง
ไม่มีไม่มีบุญ
ท็อป 10
การที่ผมหยอดไปแค่เยอะขนาดนี้
ท็อป 10 นัดเสร็จแล้ว
ท็อป 10
อันนั้นมึงหวังบน
อ๋อคือเราเป็นคู่
นัด
จานี่เหรอ
ให้เลือกเอาเอาไหนรับ
อะไรก็เอา
ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละทีม
ไม่คนละทีมแยกกันอ่ะ
มึงก็ห้องเดียว
ทีมนี้คือพี่
ไม่เป็นไร
ทีมนี้คือพี่มอลลี่พี่เบนะ เปิดเลข
โอ้เลขไม่ดีว่ะ
เร็ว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 
ไม่ผมต้องไป
กับ
นั่นแหละ
เฮ้ย2ได้อยู่
ไม่7 โมง
7 โมงได้
เฮ้ยสัตว์
เรียกอะไร
3
3คืออะไรอ่ะ3คืออะไร
เฮ้ยเลข8 โมง
เฮ้ยอย่าหนึ่งนะมึงอย่าหนึ่งนะ
เรียบ
หนึ่งไอ้บูหนึ่ง
3
3
งั้นท็อป 10 ก็1ดิ
2
เอา
เบนซ์กาฟิล
ไม่ต้องลุ้นแล้วไม่ต้องลุ้นแล้ว
โชว์กล้องหน่อยดิลุ้นลุ้นลุ้นแกไม่มีบุญไงแกไม่ทำบุญไงหนึ่งคนเดียวเองเหรอ
แล้วพี่เบนซ์
เบนด้วย
เบนก็หนึ่งเหรอ
หนึ่ง
นี่ก็ต้องเป็นพี่เบน
แน่นอนมันเหลือแค่นี้
ไม่น่าหยิบพร้อมมันเลยอ่ะ
เรียบร้อย
เอาละ
ผมจับเลย
ไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อคิวแล้ว
ไม่ต้อง